สัตว์ทั้งหลาย ตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกับสังขาร สิ่งที่ไม่รู้จักตายคืออะไร ปัญหาก็คือสังขารร่างกายนี่ย่อมตายหายสูญไปเป็นธรรมดา มีอะไรบ้างที่ไม่ตายไปตามสังขาร อย่างเราฝึกอะไรอยู่ ฝึกจิต อาตมาจะพูดอยู่บ่อยๆว่า แม้แต่ร่างกายของเราคือลมหายใจมันหมดไปแล้ว แต่สิ่งที่มันยังไม่ตายไปจากเราก็คือจิต จิตดวงนี้มันไม่ตาย เทวดาตอบไว้เลยว่าพระบรมศาสนานี่ ทรงรับรองชน ทั้งหลายเหล่าใดก็ตาม เมื่อของมันมีน้อยก็แบ่งให้เหมือนพวก เดินทางไกล ก็แบ่งของที่ ให้แก่พวกที่เดินมาร่วมทางกัน คือเราจะเดินไปทางเดียวกันใช่ไหม ชนทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อบุคคลนั้น หลายเหล่าอื่นตายไปแล้ว ก็ชื่อว่าย่อมตาย ธรรมนี้เป็นของบัณฑิตแต่ปางก่อนนี่ สิ่งที่มันตายไปคือร่างกายแหละ แต่สิ่งที่มันไม่ตายก็คือจิตนั่นแหละ สาเหตุที่เราจะต้องปฏิบัติก็คือการฝึกจิตของตัวเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในมัจฉริยสูตร เพราะว่าทุกคนในโลกใบนี้ล้วนมีวิบากไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมหรือวิบากเป็นสิ่งที่เราจะต้องยอมรับ หากเรายอมรับได้แล้วเราจะต้องศรัทธามันว่าโอ้นี่กรรมของเฮาเนาะ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้เด้ ศรัทธาสี่อย่างจำได้ไหม ศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาในกรรม ศรัทธาในวิบาก อย่างสุดท้ายก็คือศรัทธาว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เราต้องยอมรับผลของกรรมนั้น ถ้าเรายอมรับได้ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีปัญญา วิบากของคนไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีวิบาก ถ้าพูดถึงมัจฉริยะ เมื่อกี้นี้มัจฉริยะคือความห่วงเด้ ห่วง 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 วิบากของคนห่วงนี่ก็คือความตระหนี่ในภพนี้แล้วก็ภพหน้า คนเหล่าใดในโลกใบนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ว่าคนอื่น ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลก ถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ ก็เกิดในสกุลคนยากจน อันนี้วิบากของคนตระหนี่ อกุศลจิตเด้ มัจฉริยะนี่ ที่อาตมาพูดอยู่ตลอดเวลา มัจฉริยะคือจิตของคนที่มีโทสะ เขาเรียกว่ามัจฉริยะ คือความห่วง จำไว้นะ โทสะมัจฉริยะที่อาตมาบอกห่วงห่วงห่วงหมดทุกอย่างเลย คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือยมโลก ถ้าได้เป็นมนุษย์ก็จะเกิดเป็นคนจน บุคคลที่มีมัจฉริยะนะ แต่ส่วนน้อยที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ยากมาก ซึ่งจะหาท่อนผ้าอาหารความร่าเริงและความสนุกสนานได้ยาก ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์นะ ผู้ที่มีความตนีนะ ในภพหน้าหรือภพนี้ บางคนตนีในชีวิตนี้ ใกล้จะตายก็ไปพบกับความตนีประสบกับตัวเองด้วยซ้ำเนี่ย นี่เขาเรียกว่ามัจฉริยสูตร สาเหตุที่อาตมาพาพูดพาทำอยู่โลภะ โทสะโมหะ โทสะนี่มีโทสะอิจฉา โทสะมัจฉริยะนี่พูดถึงเกี่ยวกับมัจฉริยสูตร คนพาลเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใดแต่ผู้อื่น เขาย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมควรปรารถนา นั่นเป็นผมในภพนี้เลย แล้วก็ภพหน้า ก็ยังเป็นทุคติอีกอยู่เด้ คนพาลนะ เราจะไปคบคนพาลแบบนี้แบบไหน ชีวิตของเราเรากำลังพบ กับบัณฑิตหรือว่าพบกับคนพาล บัณฑิตมักจะพาไปหาแต่ผลแต่ในคนพาลมักจะไปหาแก่งเท้าหาเสี้ยนเลย เทวดาองค์หนึ่งครั้นยืนอยู่ณที่ควร ส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กล่าวพระคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าความตนีและความประมาทอย่างนี้ บุคคลจึงให้ทานไม่ได้เลย บุคคลผู้หวังบุญ หากเราเป็นผู้คนแบบนี้เราประมาทในการให้ทานมีความตนีนี่ให้ทานไปมันก็จะไม่ได้ส่งผล บุคคลผู้หวังบุญรู้แจ้งอยู่จึงให้ทานได้ เทวดาเนี่ยเขาจะรอบรู้ทุกอย่าง เทวดาจะเป็นผู้ที่จะพาเราไปบำเพ็ญบำเพ็ญเพราะว่าเขาชอบความสะอาดบริสุทธิ์นี่ อย่างตอนนี้นี่กำลังจะไปบำเพ็ญบารมีนี่ เหมือนกับเทวดาส่งไป ในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้กล่าวคาถาทั้งหลายนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าคนตนีนี่กลัวภัยใด ย่อมให้ทานไม่ได้ ภัยนั้น ย่อมมีแก่คนตนี ผู้ไม่ให้ทาน คนตนีย่อมกลัวความหิว คนตนีนี่ย่านความหิวย่านความกระหาย ความหิวความกระหายต่างๆย่านคนตนีนะ แต่ว่าอยากหาอยู่นะแต่ตนีนะ ผู้เป็นพาลในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าเหมือนกัน ฉะนั้นบุคคลควรกำจัดความตนีอันเป็นสนิมอยู่ในใจให้ทานมันเกิดเนี่ยการให้ธรรมก็เป็นทานเหมือนกันได้นี่ให้ธรรมต้องให้ธรรมเป็นทานและมีเจตนากุศลให้ คนฟังก็จะได้รับฟัง เพราะบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าเหมือนกัน ในลำดับนั้นแหละเทวดาอื่น ได้กล่าวพระคาถาทั้งหลายนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ชนทั้งหลายเหล่าใดเมื่อของมีน้อยก็แบ่งให้คนอื่นได้บ่านี่ยูสึกเมตตาได้เทวดาไปบอกอย่างวุ เหมือนพวกเดินทางไกล ก็แบ่งของให้แก่พวกที่เดินทางมาร่วมกัน คือคนไปทางเดียวกันนะ เมื่อบุคคลทั้งหลายเหล่าอื่นตายแล้ว ก็ชื่อว่าย่อมไม่ตาย ธรรมนี้เป็นของบัณฑิตที่อาตมาพูดถึง ชนพวกใดที่มีของน้อยแบ่งปันกัน เดินทางมาร่วมกันในทักษิณาทานนี้นี่ ไม่ว่าจะเป็นของน้อยก็แบ่งปันกัน ด้วยความเมตตาใช่ไหม เพราะเทวดานี่มันจะเป็นแบบนี้ ที่อาตมาจะพูดอยู่บ่อยๆว่าทำไมถึงจะพูดถึงแต่เรื่องเทวดาแท้นะ อันนี้มันกล่าวไว้อยู่ในอรรถกถาก็ดีเหมือนกัน มัจฉริยะนี่คือความห่วงจำไว้ แต่นี่ว่าด้วยธรรมทำให้พระภิกษุทั้งหลายนี่ พระภิกษุณีเด้ ในมัจฉริยสูตรนี่ในอรรถกถานี่กล่าวต่อไปว่าภิกษุณีก็คือแม่ชีนั่นแหละ เหมือนกับตกนรกแล้วก็ขึ้นสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม่ชีแม่ขาวภิกษุณีผู้ประกอบด้วยธรรม5ประการ เหมือนถูกนำมาไว้อยู่ในนรก เคยได้ยินบ่ จำไว้ฟังดีๆเด้อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดกับแม่ชีเด้ในสมัยนั้นภิกษุณีนะธรรม5ประการ อย่างที่หนึ่งก็คือภิกษุณีผู้ตนีที่อยู่ แม่ชีแม่ขาวนะ อันนี้จะไม่ทำให้เราอยู่ในสวรรค์แต่จะตกนรก ภิกษุณีผู้ตนีในที่อยู่ ตนีในสกุลของเจ้าของอย่างที่สองนั่นโอ้นามสกุลเฮามันดังเด้ แม้แต่เราเป็นภิกษุณีแล้วเป็นนักบวชเนกขัมมะแล้วเรายังตนีที่อยู่ตนีสกุล อย่างที่สามนี่คือตนีลาภเด้บางคนก่อนที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่เป็นครูเป็นด็อกเตอร์เด้ตนีในลาภเด้บัดนี้หวงเด้บัดนี้นี่ก็คือมัจฉริยะเหมือนกันหวงนะ อย่างที่สี่ก็คือตนีในวรรณะโอ้ผิวพรรณนี่ผ่องใสผู้ใดก็บ่ขาวส่ำข่อยดอก อย่างสุดท้ายนี่ตนีในธรรมะนี่ถ้าเรามีไหมแบบนี้ บางคนไม่มีเลยผู้นี้จะได้ขึ้นสวรรค์เด้ถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่ตนีเขาเรียกว่ามัจฉริยสูตร สมมุติว่าเราเป็นผู้มีจิตใจที่มีโทสะเนาะมีโทสะเยอะๆถ้ามีโทสะในตัวนี้ก็จะเกิดไปอยู่ในนรกเด้แต่ธรรม5ประการนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้แก่ภิกษุณีในสมัยนั้นเพราะว่าภิกษุณีส่วนมากบวชมายังห่วงบ้านห่วงเรือนอยู่ยังห่วงที่อยู่สร้างกุฏิที่พักเอาไว้ห่วงไม่ให้แม้แต่คนให้ไปนอนภิกษุณีเป็นผู้ตนีในเรื่องที่อยู่ตนีในเรื่องนามสกุลของเจ้าของเราบวชแล้วเราไม่มีสกุลแล้วไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วมีแต่ครูบาอาจารย์นี่แหละเป็นพ่อเป็นแม่ของเรานี่มีไหมเราอย่างที่สองตนีในลาภด้วยโอ้ยเราอยากได้ลาภสักการะดิตนีในวรรณะเด้ในชนชั้นวรรณะของตัวเองเราเกิดมารวยเด้เราต้องกินของดีๆเด้ไปอยู่วัดต้องกินของดีๆกินแจ่วกินผักบ่เป็นบางคนนี่มีหน้าตาที่ผ่องใส วรรณะงาม แต่กินแจ่วกินปลาหมึกเหม็นเน่าของคนอื่นเขาบ่กินนะ ที่คนจนที่คนประมาทนั้นอยากกิน ตระหนี่ในธรรมะก็เหมือนกัน โอ้ย ฟังธรรมะแล้วบ่อยากให้คนฟังนำ หวงไว้ว่าซั่นเถาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เหมือนถูกนำไปเอาไปวางไว้ตั้งแต่ยังไม่ตายเลยอยู่ในนรกเด้นั่นนะ จำไว้นะ ธรรมห้าประการนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุณีผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เหมือนเชิญมาอยู่ในสวรรค์มีอะไรบ้าง เราอยากขึ้นสวรรค์หรืออยากขึ้นนรก มีอยู่ห้าประการ อย่างที่หนึ่งก็คือภิกษุณีย่อมไม่เป็นผู้ตระหนี่ในที่อยู่ของตัวเอง มาพี้ มานอนพี้เด้อ มานอนหม่องของข้อยพี้ ข้อยเฮ็ดไว้ดีดี ข้อยสิไปนอนดินดอกพะนะ มีไหม พี้ มานอนในเต็นท์ข้อยพี้เด้อ ข้อยเฮ็ดไว้ดีแล้ว เจ้าคือสินอนแซ่บน้อ นี่ ผู้นี้จะได้ขึ้นสวรรค์นี่ ธรรมอย่างที่หนึ่ง ไม่ตระหนี่ในสกุล โอ้ย บ่อยากให้เจ้ามาแต่งงานนำนามสกุลข้อยดอก นามสกุลข้อยมันยิ่งใหญ่เด้ นามสกุลข้อยผู้ใดก็ฮู้เด้ คันนามสกุลเจ้าบ่มีฮอดชื่อฮอดเสียง โอ้ย บ่ให้มาอยู่ในเชื้อตระกูลดอก เพิ่นว่า เราจะไม่ตระหนี่ในเรื่องของสกุลของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเงินเหมือนกัน เราจะไม่ตระหนี่ในเรื่องสกุลเงินของเจ้าของเลย โอ้ย เงินไทยส่ำนี้ เงินลาวหน่อยแท้ เขาว่า เราจะไม่ตระหนี่ในเรื่องแบบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุณีแบบนี้นะ แม่ชีนะ ภิกษุณีนะ เราจะไม่ตระหนี่ในเรื่องที่อยู่ ไม่ตระหนี่ในเรื่องของสกุล เราจะไม่เอาสกุลของเรานี่มาใช้ในชีวิตนักบวช เราจะไม่ตระหนี่ในลาภด้วย ลาภสักการะ เราจะไม่ตระหนี่เด้ ขึ้นสวรรค์แน่นอนแบบนี้ใช่ไหม ไม่ตระหนี่สกุลขึ้นสวรรค์ ไม่ตระหนี่ในที่อยู่ขึ้นสวรรค์แน่นอน ไม่ตระหนี่ในวรรณะ เราจะเกิดมาในที่ต่ำหรือที่สูงก็ตาม เราจะไม่สน เหมือนคนนี้เป็นบุคคลเดียวกัน เปรียบเสมือนกับที่อาตมาเคยบอกการปฏิบัติพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา สุดท้ายมาก็เป็นอุเบกขา พออุเบกขาได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นศัตรู บุคคลที่เป็นกลางๆ บุคคลที่เคารพเป็นอันเดียวกันเลย เขาจะไม่แบ่งชนชั้นวรรณะเด้ ผู้ที่ทำพรหมวิหารนี่ ศัตรูก็เท่ากับคนที่เคารพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะมองโลกในสิ่งที่สวยงาม เราจะมองโลกในสิ่งที่สวยงาม เราจะมองแบบวิถีบวก อันไหนไม่ชอบ อันไหนไม่พอใจ เราก็เหมือนกับชอบนะ อย่างสุดท้ายจะไม่ตระหนี่ในธรรมะ โอ้ ธรรมะเพิ่นดีดี อยากชวนคนมาฟังเด้ นี่ไม่ตระหนี่เด้ บางคน โอ้ย อาจารย์ ข้อยเว้าดีดี บ่อยากให้คนฟังดอก เสี่ยงไว้ก่อน เพิ่นว่า เคยมีนะ เรื่องนี้ อันนี้เรื่องมีกับตัวเองเลย แต่อาตมานี่อยากจะให้แต่คนฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดออกมาดีแล้ว แต่มีเหมือนกัน โอ้ย อาจารย์มนตรี ข้าน้อยฟังธรรมอาจารย์พุ้นนะ อยู่ทางลาวพุ้นเด้ พอฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันบ่อยากเปิดเผย บ่อยากแชร์ออกไปไส บ่อยากให้คนฮู้นำอะนะ ตอนนี้เฮากำลังเก็บความรู้ไว้อยู่ เพิ่นว่า ข้าน้อยนี่พยายามสิบ่อยากเว้าให้คนฟัง เพิ่นว่า สิเก็บไว้ซะก่อนเพื่อพิสูจน์เพิ่นว่าเด้ ว่ามันแท้บ่เพิ่นว่า อันนี้เขาเรียกว่าตระหนี่ในธรรมเด้นี่ แต่เราไม่ตระหนี่ในธรรม ไม่ตระหนี่ในวรรณะชนชั้น คนจะมาจากคนรวยคนจนมาบวชชีนี่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่ต้องไปมองว่าเขาต่ำ ไม่ต้องไปมองว่าเขาสูง ไม่ต้องไปตระหนี่ว่านี่คือลาภนะ ไม่ต้องไปตระหนี่ว่านี่สกุลนะ เจ้ามาจากสกุลใดก็อย่า ข้อยบ่สนดอก เจ้าสิเป็นนายก นางฟ้ามาแต่ไสมาบวชก็เป็นคนคือเก่า ที่สำคัญคือที่อยู่ นี่จะไม่ตระหนี่ นี่ คนห้าประการนี้เกิดในสวรรค์ เชิญมาเลย ภิกษุณีแม่ชีแม่ขาวประกอบด้วยธรรมห้าประการที่พูดมานี่แล เหมือนเชิญมาอยู่ในสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ได้ตาย ดีไหม นี่คืออยู่ในมัจฉริยสูตรที่ 5 เด้ ในอรรถกถานี่พึงทราบวินิจฉัยในมัจฉริยสูตรนี่มีอีกเหมือนกัน ดีมากเลย อรรถกถาก็ดีนะ เราศึกษาเราต้องศึกษาอรรถกถาด้วยใช่ไหม ความว่าย่อมตระหนี่อาวาส คือเห็นผู้อื่นอยู่ในอาวาสนั้นทนไม่ได้ นี่ เห็นไหม อย่างที่สองก็คือย่อมตระหนี่ในตระกูลอุปัฏฐาก เห็นผู้อื่นไปหาตระกูลนั้นทนไม่ได้เหมือนกัน อรรถกถาเขาจะบรรยายแบบละเอียดตรงเลย ตรงฉินเลย อรรถกถาจะเป็นแบบนี้ เห็นผู้อื่นเข้ามาหาตระกูลนั้นทนก็บ่ได้ โอ้ย โอ้ย ตระกูลต่ำแท้ มาเอาลูกเขยลูกใภ้ เจ้านามสกุลชื่อเสียงก็บ่มี นั่น เห็นไหม ทนไม่ได้ ย่อมตระหนี่อยู่ในลาภเหมือนกัน คืออะไร เห็นลาภเกิด ผู้อื่นทนบ่ได้ เห็นเขามีลาภทนบ่ได้ โอ้ เจ้าคือสมาธิดีแท้เนาะ ว่า โอ้ย ทนบ่ได้ เพราะไหน อิจฉา อิจฉา นี่เป็นมัจฉริยะอีกต่างหากใช่ไหม เป็นโทสะอิจฉาอีกต่างหาก ย่อมตระหนี่ในความดี นี่ ย่อมตระหนี่ในความดีเด้ อย่างสุดท้ายนี่ ประกอบด้วยธรรมมาแหละ ธรรมก็คือความดีใช่ไหม ตระหนี่ในธรรมนะ ย่อมตระหนี่ในความดี อรรถกถานี่เขาจะบรรยายอะไรละเอียดมาก พูดตรงๆ เลยนะ แต่อย่างเราใช้คำศัพท์ก็อย่างที่พูดขั้นต้นนั่นแหละ ตระหนี่ในวรรณะบ้าง ตระหนี่ในธรรมบ้าง ความจริงธรรมก็คือความดี ผู้ตระหนี่ในความดีนี่ เห็นเขากล่าวคุณความดีของผู้อื่น ทนก็บ่ได้ จักอิหยัง กระวนกระวาย มันจะเป็นแบบนั้น ย่อมตระหนี่ในปริยัติธรรมบัดนี้ ธรรมะทั้งหลายนะ ตระหนี่ในธรรมเด้ เรียนมาแล้วตระหนี่เด้บัดนี้ ย่อมตระหนี่ในปริยัติธรรมทั้งหลาย คือไม่ปรารถนาจะให้แก่ผู้อื่น อยากเอาแต่เจ้าของว่าซั่นเถาะ ผู้ใดก็บ่ดีส่ำเฮา เฮาสิเอาแต่ความรู้ของความสามารถของเฮานี่แหละ เพิ่นว่า เก่งกว่าหมู่ เพิ่นว่า นี่แหละ วันนี้ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องมัจฉริยสูตร มันเป็นองค์แห่งการไปสู่สวรรค์หรือก็นรก เป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะในศาสนา พระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่มีเหตุเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะมีแต่ผลอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เทวดากล่าวพระคาถานี้ โอ้ย หลังจากนั้นมา ทุกคนที่ฟังธรรมเรื่องนี้ในสำนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากที่ไม่เคยเอาของให้คนอื่น เฮาหอบของไปให้ผู้อื่นเด้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็นั่งฟังเทวดาเว้าคือกันนั่นสินะ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญเนาะ